เป็นคอมเมนต์ที่แบบเจอบ่อยมากแล้วจะมาเป็นประมาณเนี้ยก็คือไม่เห็นตอนใส่เลยครับทำไมรีวิวไม่สุดทำไมไม่รีวิวให้เห็นแบบหมดเลยอันนี้อ่านตอนอ่านอะกลัวอันเนี้ยเป็นคอมเมนต์ที่ฉันรู้สึกกลัวว่าพี่ขออาสาใส่ให้ได้ไหม มีอันนึงอะบอกว่าดูแล้วเงียน อะไรอะ แบบมีปุ่มสั่นได้มีไหมครับทุกคนอุ๋มอิ๋มรีวิวถ้วยอนามัยค่ะไม่ใช่ sex toy แล้วมันถ่ายได้ที่ไหนทำไมถึงแบบมาคอมเมนต์อะไรประมาณนี้ทุกคนไม่ได้โกรธนะอันนี้คือไม่ได้โกรธ ต่อไป สวัสดีค่ะทุกคนพยายามรีวิวคลิปนี้นะคะทางทีมงานอยากให้อุ๋มอิ๋มมารีวิวแชร์ประสบการณ์การเกิด Sexual Harassment กับอุ๋มอิ๋มและเกิดขึ้นกับช่อง Wonderful ของเราขอเท้าความไปยาวๆก่อนว่าเหตุการณ์ Sexual Harassment ที่เกิดขึ้นกับอุ๋มอิ๋มนั้นได้ผ่านไปแล้ว1ปีเกิดขึ้นเพราะเราทำคลิปรีวิวถ้วยอนามัยค่ะทุกคนเดี๋ยวอุ๋มอิ๋มนะคะจะมาย้อนดูคลิปที่เรารีวิวไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปที่ห้องน้ำกันเลยทุกคนคะตอนนี้นะคะก็อุ๋มอิ๋มก็อยู่ในห้องน้ำและได้ไล่ตากล้องออกไปเรียบร้อยแล้วอุ๋มก็อยู่กับคนดู2 ต่อ 2เดี๋ยวอุ๋มนะคะจะมาลองใส่ผ้าอนามัยแบบถ้วยเนี่ยทุกคนดูขนาดความกว้างมัน อยากจะบอกว่าคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่เราตั้งใจมากและเราใช้ความกล้ามากๆในการรีวิวจุดประสงค์ของคลิปนี้คืออยากให้ผู้หญิงทุกคนทำความเข้าใจและมีความรู้มากพอในการใส่ถ้วยอนามัยอุ๋มอิ๋มก็เป็นมือใหม่คนดูก็เป็นมือใหม่ก็คือก้าวผ่านประสบการณ์การใส่ถ้วยอนามัยไปพร้อมๆกันอันนี้คือจุดประสงค์ของคลิปและวันนี้ทีมงานได้รวบรวมคอมเมนต์ของคลิปนี้ที่เกิดขึ้นอยากจะบอกว่ารวมมาทั้งหมดเลยกี่หน้านะทั้งหมด18หน้าค่ะทุกคนคือรวมมาทั้งหมดเลยนะไม่ใช่แค่คอมเมนต์ sexual harassment อย่างเดียวนี่18 หน้าเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ทุกคนฟังว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้างใส่แล้วเจ็บแสดงว่ายังฟิตอันนี้เป็น sexual harassment แต่ว่าเป็น sexual harassment ที่ส่วนตัวอิ่มยังถือว่ารับได้ อ่ะอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่แบบเจอบ่อยมากแล้วจะมาเป็นประมาณเนี้ยก็คือไม่เห็นตอนใส่เลยครับทำไมรีวิวไม่สุดทำไมไม่รีวิวให้เห็นแบบหมดเลยอันนี้คือเป็นการ sexual harassment ที่แย่มากๆคุณรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันจะดูโหดเลยไหมคือเราพยายามตั้งใจทำคลิปเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาดูได้อะไรมากที่สุดแต่ว่าคอมเมนต์มันเป็นแบบทำไมไม่เห็นทำไมไม่เห็นสักทีอันนี้อาจจะใช้ไม่ได้อะ
คือจริงๆมันรู้อยู่แล้วว่าแบบถ่ายตรงไหนอะไรเงี้ยก็คือพูดเพื่ออะไรเงี้ย
ใช่ตอนอ่านอะเรารู้สึกว่าเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ได้มีเจตนาดีอะทำไมไม่ถ่ายให้เห็นแบบรีวิวไม่สุดนะ รีวิวตรงไหนควรถ่ายตรงนั้นแล้วมันถ่ายได้ที่ไหนทำไมถึงแบบมาคอมเมนต์อะไรประมาณนี้ทุกคนไม่ได้โกรธนะอันนี้คือไม่ได้โกรธ ต่อไป อ่ะอันนี้คอมเมนต์ว่าที่อย่างอื่นใหญ่ยิ่งชอบอันเนี้ยไม่โอเคเขาคือคนพูดรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงอะไรที่กำลังพูดถึงอ่ะอันเนี้ยไม่โอเคตอนนั้นอ่ะอุตส่าห์หลงเข้ามาดูนึกว่าจะใส่ให้เห็นจริงๆคิดอะไรอยู่อะตอนคอมเมนต์อันนี้อะอันนี้แบบถามตรงๆเลยนะคะคิดอะไรอยู่คือจะต้องถ่ายให้เห็นขนาดไหนถึงจะโอเคแล้วคุณเป็นผู้ชายคุณจะต้องการดูอุ๋มอิ๋มถ่ายส่วนนั้นเพื่อที่จะดูว่ามันเข้าไปยังไงคุณเป็นผู้ชายนะคะอันนี้คือไม่น่ารักนะอันนี้อ่านตอนอ่านอะกลัวอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ฉันรู้สึกกลัวว่าพี่ขออาสาใส่ให้ได้ไหม
ขนลุกเลยนะ
คงเป็นบุญอย่างยิ่งมาอาสาใส่ให้อ่ะคือตอนอ่านอ่ะอุ๋มอิ่มกลัวจริงๆนะแล้วคือคนที่มาคอมเมนต์อ่ะไม่เห็นรูปอะไรเว้ยเป็นแค่เหมือนแบบเป็นรูปธงชาติอ่ะแล้วเราอ่ะไม่รู้ว่าใครคะแต่คุณรู้ว่าฉันชื่ออุ๋มอิ่มฉันมารีวิวอันนี้แต่คุณมาคอมเมนต์แบบเนี้ยมันเหมือนมาพูดลวนลามทะลึ่งแล้วเราไม่สามารถจัดการได้อ่ะเราไม่สามารถไปตบคุณได้เพราะฉันไม่รู้ว่าคุณคือใครฉันไม่รู้ว่าด่าคุณไปหรือฉันบ่นหรือว่าฉันพูดด้วยถ้อยคำอะไรแล้วทำให้คุณรู้สึกสำนึกอ่ะอันนี้คือน่ากลัวมากเนี่ยแล้วอุ๋มอิ๋มก็คอมเมนต์ว่าคำพูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะเนี่ยกับเขาไป อันนี้ต่อจากเมื่อกี้นะคะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าขออนุญาตด่าแทนนะคะที่บ้านไม่สอนเรื่องมารยาทหรอคลิปเขาสอนการใส่ไม่ได้โชว์ความเงี่ยนมันทุเรศ อันนี้ทีมงานต้องไปเซ็นเซอร์เองนะเพราะจะพูดแบบคำเต็มๆนะเขาคอมเมนต์มาว่า กว่านี้ก็ใส่ได้แหมทำมาร้องไม่ได้ทำมาร้องค่ะอุ๋มอิ๋มสื่อสารมันร้องเองมัน
รู้สึกอย่างนั้น
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเราก็เลยรีวิวไปเราไม่ได้จะทำมาร้องเข้าใจใช่ไหมคะ มีอันนึงอ่ะบอกว่าดูแล้วเงียน อะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคือตอนแรกที่เปิดคลิปไปอ่ะบอกว่ามันผ่านมา1 ปีแล้วเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นแต่พอเราได้กลับมาอ่านคอมเมนต์อ่ะเฮ้ยมันแย่นะเว้ย มันแย่ อันนี้นะคะคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ที่ตอบแทนใจอุ๋มอิ๋มมากเป็นคอมเมนต์เขาบอกว่าแนะนำแอดมินลบเมนต์ได้นะคะบางความคิดเห็นโคตรจะ sexual harassment เลยและไม่มีมารยาทมากๆเป็นผู้หญิงที่เข้ามาอ่านยังรู้สึกแย่แทน โอเคนะคะ ตามนี้เลยค่ะ แบบมีปุ่มสั่นได้มีไหมครับทุกคนอุ๋มอิ๋มรีวิวถ้วยอนามัยค่ะไม่ใช่ sex toy โอเคค่ะอันนี้คือเป็นคอมเมนต์คร่าวๆที่ได้อ่านไปวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็แชร์วิธีการผ่านช่วงเวลาที่โดน sexual harassment ไปมาเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานถามคำถามเราแล้วกัน
ก็คือ อย่างที่พี่ออบอกว่ามันผ่านมาแล้วประมาณ1 ปีอย่างเงี้ยคืออยากรู้ว่าตอนที่ ที่ช่วงแรกๆเลยอะคือรู้สึกยังไงบ้าง
อุ๋มจะบอกว่าช่องของเราอ่ะเป็นช่องรีวิวต่างๆที่ละเอียดมากๆอันนี้คือจุดประสงค์หลักของช่องการโดน SexualHarament ครั้งแรกของช่องก็คือการที่อุ๋มอิ๋มไปรีวิวอันนี้เลเซอร์ขนน้องอุ๋มอิ๋มเป็นทีมงานแต่ว่าคนที่เป็นพิธีกรคือเบลโดนหนักมากอันนี้คือแบบโดนหนักจริงๆโดนหนักแบบเป็นคอมเมนต์ประมาณเนี้ยแต่อาจจะเพิ่ม level up ของการคำหยาบหรือว่าลามกอ่ะขึ้นมาแบบคูณ10เลยนะลองไปไล่อ่านกันแต่นะพอปัจจุบันที่เราโดนคือตอนอ่านอ่ะเรารู้สึกว่าเราตัวสั่นนะตัวสั่นหมายความว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าคนที่มาคอมเมนต์คือใครเพราะเขาไม่ได้ใช้รูปจริงเขาใช้รูปการ์ตูนเขาไม่รู้เป็นใครที่เขามาพูดจาลามกกับเราอะและเรารู้สึกว่าตอนนั้นที่เราใช้ชีวิตอะเราคืออุ๋มอิ๋มมาส่วนตัวตอนหลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์นะรู้สึกว่าไม่อยากเดินไปไหนนะตอนนั้นอันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าเพราะว่าเราอะมีความระแวงว่าคนข้างๆเราอะจะคือเป็นคนที่เห็นคลิปนี้หรือเปล่าและจะมีความรู้สึกทางเพศกับเราหรือเปล่าคือทุกคนอะรู้ว่าอุ๋มอิ๋มมารีวิวถ้วยอนามัยแต่อุ๋มอิ๋มไม่รู้ว่าคนที่อยู่ข้างๆอุ๋มอิ๋มตอนเนี้ยคือคนที่คอมเมนต์หรือเปล่าแกเข้าใจไหมว่าเราอะเป็นคนระแวงคนไปเลยหลังจากที่แบบอ่านคอมเมนต์นะแต่พออ่านไปสักพักก็จิตตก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 ก็เลยตอนแรกไม่กล้าปรึกษาใครเพราะอายกับคอมเมนต์ที่เขามาคอมเมนต์แบบนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเอาคำนี้ไปปรึกษายังไงมันเป็นเหมือนเรากลัวคนที่เราปรึกษาด้วยบอกว่ามันก็แค่คำพูดมันก็แค่คำพิมพ์นะตอนนั้นก็เลยไม่กล้าปรึกษาใครแต่พอมันจิตตกมากๆก็เลยปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็เลยฟีบอกว่าก็อย่าไปอ่านคอมเมนต์ก็คือตามที่หลายๆช่องหรือหลายๆคนอย่างแบบยิปซีหรือว่าอย่างเขื่อนหรือว่าอย่างมีหลายคนมากเลยนะที่โดน SexualHarament นะเขาก็จะแนะนำว่าก็ไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์ก็เมินคอมเมนต์ไปอะไรประมาณนี้นะตอนนั้น
ตอนแรกบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วใช่ไหมแล้วพอมากลับมาอีกก็คือจริงๆแล้วมันก็ยังฝังอยู่ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะผ่านเข้ามานานแล้วแต่ความรู้สึกที่เราโดนเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ
ใช่ๆคือจริงๆแล้วอ่ะอุ๋มอิ๋มอ่ะทำคลิปเนี่ยไม่อยากให้มันดูซีเรียสมากนะเฮ้ยมันต้องเป็นคลิปไม่ซีเรียสด้วยเพราะมันเป็นผ่านเวลามานานแล้วอุ๋มอิ๋มอาจจะทำใจได้แล้วแต่พอมาวันนี้ที่มาอ่านคอมเมนต์อ่ะทุกคนอุ๋มอิ๋มอาจจะต้องแบบ say sorry มากเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้ผ่านไปเว้ยเราแค่เหมือนว่าเราแค่พยายามปรับตัวพยายามทำให้ชินหรืออะไรสักอย่างว่าเราจะต้องเป็นคนเปลี่ยนมากกว่านะตอนนี้ก็เลยแม่งพอกลับมาอ่านแม่งก็รู้สึกอะสุดท้ายแล้วแม่งก็รู้สึกก็ไม่โอเคกับ SexualHarament อยู่ดี
วิธีรับมือจัดการยังไง
ผ่านไปได้ถ้าแบบอย่างง่ายเลยนะไม่ต้องอ่านคอมเมนต์ แต่แม่งบนโลกโซเชียลมันยังไงเราก็ต้องอ่าน feedback หรืออ่านอะไรแบบนี้อยู่แล้วอ่ะมันแบบหนีห่างไม่ได้แต่อุ๋มอิ๋มมาคิดว่าวิธีเนี่ย work สำหรับตัวอุ๋มอิ๋มก็คือพูดเล่าให้ฟัง
คือถ้า ฝากให้พี่ออ่ะ พูดอะไรกับคนที่เขาอ่ะโดนคุกคามทางเพศโดน sexual harassment เนี่ยให้กำลังใจเขาหน่อยหรือว่าฝากจะบอกอยากบอกอะไรเขา
อยากบอกอะไรกับคนที่โดนใช่ปะอยากบอกก็คือการเกิด SexualHarament อะแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะแม่งโพสต์ประจานไปเลยเว้ยไม่ก็แสดงออกเลยว่าฉันไม่โอเคกับคำพูดคุณเพราะคนที่พิมพ์อะเขาแม่งสนุกเขาอาจจะไม่ได้ทันคิดว่าคำพูดเนี่ยมันทำร้ายจิตใจเราคนอ่านหรือใครบ้างและอิ่มชอบมากกับคำนี้ที่เกิดขึ้น รับคำขอโทษเป็นเงินสดคือโดยปกติแล้วอ่ะเวลาเราโต้ตอบในคอมเมนต์ที่เป็น sexual harassment หรือเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีอ่ะเราก็อาจจะแสดงออกว่าเราไม่โอเคนะคำพูดคุณไม่น่ารักเลยนะจะพิมพ์แสดงตอบกลับหยาบหรือไม่หยาบแต่ถ้าคนอ่านหรือคนที่พิมพ์แบบ sexual harassment อ่ะเขาไม่ได้รู้สึกเข้าใจอ่ะการรับคำขอโทษเป็นเงินสดอ่ะคิดว่า work มันเป็นเหมือนการดัดสันดานนะเข้าใจ feel ปะคุณจะต้องได้รับโทษด้วยได้รับโทษทางกฎหมายคุณจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นโอเคค่ะทุกคนอันนี้คือก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว sexual harassment สำหรับคอมเมนต์ที่ไม่ดีก็จะพยายามลืมๆและเมินๆมันไปเพราะเราได้ส่งเสียงเรียกร้องแล้วโต้ตอบแล้วกับคลิปนี้สำหรับใครนะคะที่คอมเมนต์ติเพื่อก่อบอกว่าเรายังต้องปรับสิ่งนี้ต้องเพิ่มสิ่งนี้อันนี้คือต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยอุ้มอิ่มอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พัฒนาคลิปของเราอยู่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นะคะที่โต้ตอบเป็นปากเป็นเสียงให้กับเราในคลิปรีวิวถ้วยอนามัยก็ขอบคุณมากๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหรือใครสงสัยอะไรยังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะเดี๋ยวอิมจะตอบเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Wonderful นะคะเป็นกำลังใจให้กับอุ๋มอิ๋มแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่คอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดีแล้วก็ขอบคุณแล้วกันเนาะ ค่ะวันนี้ก็บ๊ายบาย